ครับตอนนี้เรามาดู ความสวยงามของเสาที่เรา ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สวยใช่ไหมครับ เนี่ยการตั้งเสา เทปูนในหลุมเสร็จ แล้วก็เอาเสาลงตั้งเลยแล้วก็ตั้งระดับแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็แห้ง นะครับ พอแห้งแล้วมันก็ เราก็จะ มาใส่ตะข่าย กันเลยพรุ่งนี้หรือพรุ่งนี้ยังไม่เดี๋ยวมะรืน2 วัน นะครับเรามาเดิน ดูกันหน่อยว่า เสานั่นนะเป็นไงได้ระดับดีไหม นะครับ ผู้ชมทางบ้านหรือ ที่ไหนก็ตามนะครับที่ใครก็ตามที่เข้ามา ดู อาก๋อกาแฟดำนะครับเพจอาก๋อกาแฟดำ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วติดตาม ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณนะครับ นี่ครับเพื่อผมเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิป วิดีโอ ต่อๆไปให้พวกเราได้ชมกันนะครับ นี่ครับก็ เหนื่อยพอสมควร เพราะว่าเราต้องเข็นปูนมาใส่ไกลอยู่ นะครับ นี่ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้นข้างล่างมันต่ำเนาะ กลัวมันสูงอะไรก็ต้อง ยกใส่ถังใส่ ยกส่งกันมันก็เหนื่อยหน่อย นะครับ เนี่ยรอบโรงงาน นี่ผลงานของเรานะครับวันนี้ เห็นไหมครับสวยงาม ตั้งตรงเป็นแนว ไม่มี เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เพราะว่าเราจับระดับน้ำ นะฮะ ถ้า ท่านที่ชมแล้วสนใจ ที่จะทำรั้วตามที่บอกก็ ทำได้เลยนะครับ นี่ครับ แต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะใช้ไม้เนาะ เสาแบบนี้คงจะไม่ค่อยมีใช้แล้วก็ตะข่ายก็คงจะไม่มี ใช้ ถ้าใช้รั้วแบบนี้เสาแบบนี้เดี๋ยวเสาเหล็กนี่คงจะโดนขโมย แน่นอน โอเคครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ ใส่ตะข่ายเรียบร้อยแล้วจะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ ดูกันอีกครั้งนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ